DONMARK สวัสดีค่ะ มาพบกับนิต้าค่ะ
เจนค่ะ
พวกเราสองคนในแบรนด์ DONMARK trick เล็กๆ กับเรื่องไม่ลับค่ะสำหรับวันนี้ อี พี ที่หนึ่งนะคะ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับก๊อกน้ำและประเภทก๊อกน้ำวิธีการดูแลรักษา และก็ trick เล็กๆ เรื่องเล็กๆ ที่ทุกคนอาจไม่เคยรู้และเราจะพาทุกคนไปรู้ค่ะ สำหรับก๊อกน้ำนะคะ วันนี้นิต้าจะพาทุกคนไปรู้จักก๊อกน้ำและประเภทของก๊อกน้ำค่ะ น้องเจนคะแนะนำให้กับท่านผู้ชมรู้หน่อยว่าประเภทของก๊อกน้ำมีอะไรบ้างคะ
ก๊อกน้ำเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้มีแค่ก๊อกอ่างล้างหน้านะคะทุกคนก๊อกน้ำจะมีหลายอย่างมากๆมีทั้งก๊อกเดี่ยวก๊อกผสม flush valve ก๊อกอ่างซิงค์แล้วก็จะมีประเภทพวก ก๊อกอ่างอาบน้ำก็มีค่ะพี่นิต้าใช่แล้วคือมีเยอะมากแล้วทีเนี้ย
อืม เราจะเลือกใช้ยังไงให้มันเหมาะสมกันคะน้องเจน
ใช่ไหม ใช่ไหมพี่ต้ามีวิธีเลือกให้ลูกค้าทราบไหมคะ
อันดับแรกนะคะ เราต้องดูก่อนว่าสินค้าที่เรามีอยู่ หรือว่ากำลังที่เราจะหาซื้อเนี่ยเหมาะสมกับสิ่งที่เราจะเลือกเข้าไปหรือยัง อย่างอันดับแรกถ้าลูกค้ามีอ่างล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะต้องดูว่าทรงของก๊อกเนี่ยต้องเป็นทรงสูงหรือเป็นทรงเตี้ยค่ะน้องเจนส่วนเสร็จแล้วอันดับที่สองนะคะ
อืม
เราต้องดูว่าสิ่งที่เราจะเลือกเข้าไปในของตัวของก๊อกน้ำนั้นน่ะจะต้องเป็นวัสดุที่เป็นทองเหลืองแบบ stop valve เปิดปิดที่โอเคนะคะ ถ้า stop valve เปิดปิดไม่โอเคเนี่ยทำให้ระบบการไหลน้ำไหลของน้ำเนี่ยมันค่อนข้างจะช้าและไม่เต็มประสิทธิภาพของน้ำค่ะ
อือหือ โอ้โห
ส่วนของตัวการดูแลรักษาเนี่ยอาจจะต้องให้น้องเจนแนะนำให้กับท่านผู้ชมรู้แล้วค่ะ
จริงๆเราอ่ะจะมีทริคค่ะทุกคนทริค ติดตั้งก๊อกน้ำครั้งแรกเพื่อไม่ให้ก๊อกน้ำรั่วซึมหรือว่าเพื่อไม่ให้เซรามิกวาล์วเกิดการทำงานแบบขัดข้องนะคะก็คือเราจำเป็นต้องล้างท่อทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนค่ะเพื่อให้สิ่งสกปรกอ่ะพี่นิต้าเวลาขุดเจาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือสิ่งสกปรกเศษซากต่างๆเนี่ยมันจะลงไปในท่อแต่ถ้าเราไม่ล้างเนี่ยอาจจะทำให้เศษพวกนั้นอ่ะติดตรงตัวเปิดปิดที่เขาเรียกว่าเซรามิกวาล์วก็คือตัวแบบควบคุมการเปิดปิดของน้ำเนี่ยพังหรือว่าทำให้ก๊อกของเราเนี่ยเกิดการรั่วซึมได้ค่ะอันนี้เป็นทริคเล็กๆนะคะที่
อืม
เจนแนะนำมากๆให้ทุกทุกบ้านลองลองทำเนาะใช่
อืม
ถึงแม้ว่าจะมี ตัวกรองแล้วก็ตามมันก็ยังประสิทธิภาพก็ยังไม่เต็มที่เท่าล้างท่อเนาะใช
อืม
่
คือว่าง่ายๆนะคะที่น้องเจนต้องการสรุปให้เราฟังทุกคนก็คือหมายความว่าเราต้องล้างท่อทุกครั้งก่อนที่เราจะใช้ในตัวก๊อกน้ำค่ะสำหรับก๊อกน้ำนะคะนอกจากดูดูแลวิธีการรักษาในรูปแบบของการล้างท่อแล้วนะคะยังมีอีกทริคเล็กๆอีกเดิมก็คือหมายความว่าเราอย่าใช้น้ำยาพวกเกี่ยวกับน้ำยาสารเคมีต่างๆเข้าไปกัดค่ะน้องเจนเพราะว่าการที่ใช้สารเคมีเราเข้าไปกัดปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้อายุการใช้งานของก๊อกน้ำเนี่ยลดน้อยลงค่ะจากการรับประกันห้าปีอาจจะเหลืออยู่แค่หนึ่งปีเพราะว่าสินค้าของเราถูกสารเคมีค่ะเหตุผลจำเป็นไหมว่าการที่ใช้ตัวของเซรามิกแบบชุบโครเมียมหรือเป็นแบบทองเหลืองเนี่ยเราจำเป็นต้องเลือกสินค้าประเภทนี้จำเป็นค่ะลูกค้าค่ะเพราะว่าการที่เราเลือก
อืม
เซรามิกแบบชุบทองเหลืองเนี่ยมันก็จะค่อนข้างการใช้งานที่ค่อนข้างยาวนานกว่า แต่ถ้ามีสารเคมีอ่ะการใช้งานจาก ห้า ปีก็จะเหลือแค่ หนึ่ง ปีค่ะ
อืมเหมือนประสิทธิภาพการใช้งานก็จะลดลงอาจจะทำให้ตัวที่เราเคลือบไว้เนี่ยอาจจะขึ้นสนิมได้นะคะทุกคนจริงๆอันนี้ก็เป็นทริคอีกเหมือนกันแล้วทีเนี้ยเราจะมีวิธีการเลือกก๊อกน้ำยังไงให้แบบเอ๊ะอันนี้ดีแบบนี้ดีพี่ต้ามีวิธีแนะนำไหมคะ
ถูกต้องค่ะ อันเนี้ยทางเนี้ยเราไม่มีวิธีหรอกค่ะ มันเป็นอยู่ที่ว่าลูกค้าสะดวกในการใช้งานแบบไหน บางท่านมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ก๊อกน้ำที่เป็นแบบหมุน
อือหือ
เพราะเนื่องจากว่าการหมุนมากเกินไปอาจจะทำให้ตัวก๊อกน้ำมันแน่น ทำให้ผู้สูงอายุไปใช้งานมันเปิดใช้ยากจ้า
เปิดยากเนาะอืมมันอาจจะแข็ง
อาจจะจำเป็นจะต้องเป็นก๊อกน้ำแบบยกขึ้นหรือรูปแบบของก๊อกน้ำสมัยใหม่ในปัจจุบันค่ะน้องเจน
หรือว่า
ก๊อกน้ำรูปแบบของเซ็นเซอร์ เป็นที่นิยมและเป็นที่ที่ยอมรับกันมากที่สุด เนื่องจากว่าเราจะไม่ต้องการใช้มือไปสัมผัสร่วมกับสิ่งที่เป็นก๊อกน้ำนะคะ ก็จะทำให้ก๊อกน้ำตรงเนี้ยเราจะได้ไม่ต้องลดการสัมผัสที่จะเป็นเชื้อโรคในในรูปแบบต่างๆ
อ่าฮะ
ไม่กระทั่งไม่ใช่ของสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เราสองคนก็ฝากช่องทางติดตามของแบรนด์ DONMARK Official ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook แล้วก็ Line นะคะ สามารถติดต่อได้ตามช่องข้างล่างตรงนี้เลย เดี๋ยวให้ทางกราฟิกขึ้นให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะน้องเจน
ใช่แล้วละค่ะไม่ต้องเสียใจไปค่ะคุณผู้ชม อี พี หน้ามีอะไรมาติดตามตามกันดูดีกว่าใช่ไหมคะพี่ต้า
ใช่เลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะ
ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย 안녕 감사합니다.